สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์ วัตถุมงคลของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับ วันนี้มา เปลี่ยนมาแหวกแนวนะครับ เอา เอ่อบางคนแบบว่าเฮ้ยจตุคามเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าปิดตาพังพระกาฬเลยเหรอ ก็ ใช่ครับ คือผมอะเก็บทุกสายเลยนะครับ ผมชอบเก็บพระที่แบบพิธีดีๆนะครับ แล้วก็ เหมือนกับพิธีกรรมในการ สร้างดีๆที่ตั้งใจทำมากๆนะครับ สำหรับอันนี้ไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่า นะครับ หลายท่านอาจจะนึกว่าเฮ้ยเป็นเหรียญเหรอ ไม่ใช่ครับ ลองดูก่อนนะครับ นี่ อย่างแบบคลาสสิกอะครับ คือตลับสีผึ้งนะอันเนี้ย ใครจะเชื่อว่านี่คือตลับสีผึ้งนะครับ เป็นแบบ ผมอยากจะให้มีบันทึกเหมือนกับว่าผมขออนุญาตเก็บเป็นบันทึกหนึ่งไว้ใน ช่องของผมนะครับ ให้มันแบบให้รุ่นหลังมาเสิร์ชดูอินเทอร์เน็ตก็ยังเจอว่าเอ้ยมีการสร้างแบบวัตถุมงคลที่แบบเข้มขลังขนาดนี้พิธี ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ยก็คือ เวลาผมห่วงมากเลยเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เอามาลงโชว์เท่าไหร่เพราะว่าไม่อยากจับเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นตลับสีผึ้งมงคลจักรวาล รุ่นพุทธคมเขาอ้อนะครับ ก็คือเป็นตลับสีผึ้งรุ่นมงคลจักรวาลพุทธคมเขาอ้อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตอน เมื่อปีสักแถวๆปีสี่ สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์เนี่ยครับเอ่อองค์พ่อจตุคามแพงมาก และรุ่นนี้เนี่ยแพงแพงสุดๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า องค์ขุนพันธ์เนี่ยท่านเป็นคนปลุกเสกเองเลยครับ แล้วก็แบบกรรมวิธีในการเสกของท่านนี่คือแบบไม่ใช่ธรรมดามวลสารอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอื้อหือท่านเข้มขลังจริงๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเราก็รู้ว่าขุนพันธ์ท่าน แบบวิชาอาคมท่านไม่ธรรมดานะครับ ครูบาอาจารย์ของท่านแต่ละองค์ก็ไม่ธรรมดานะครับ และการที่แบบ ถ้าท่านเอาพูดง่ายๆถ้าธรรมดาท่านก็คงไปปราบแบบโจรในสมัยยุคนั้นไม่ได้แบบ ขนาดนี้นะครับ ว่าโจรในยุคนั้นก็จะมีคาถาอาคมมีครูบาอาจารย์เหมือนกันนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้เนี่ยผมว่าเป็นความลงตัวความคลาสสิกทั้ง ทั้งในแง่ของ รูปลักษณ์การสร้างนะครับเนี่ยครับตลับสีผึ้งใครจะไปคิดว่าตลับสีผึ้งเนี่ยมา น่าจะเป็นตลับสีผึ้งยุคแรกๆในช่วงนั้นเลยนะที่แบบมีการแบบเอาองค์พระเข้าไปผสมในตลับสีผึ้งอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูข้างในด้วยนะครับให้ดูสีผึ้ง ถ้าเปิดออกนะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดมานานแล้วผมไม่รู้เปิดออกหรือเปล่า สีผึ้งอาจจะละลายแล้วทำให้ฝาติดกับตลับนะครับ ก็ ถามว่าเนี่ยทำไมผมถึงแบบว่าบอกว่ามี พุทธคมเข้มขลังมีวิธีการสร้างที่แบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านให้ฟังครับมันเยอะจริงๆขอขอเป็นอ่านจริงๆนะครับคราวนี้ คือโลหะชนวนมวลสารของ มหามงคลวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับขุนพันธ์ท่าน ได้แบบเนื้อโลหะมาเนี่ยเอามา ผสมนะครับเป็นแบบมวลสารหลักจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับแผ่นยัน ร้อยแปดนะสิบสี่นะ แล้วก็ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ต่างๆที่ท่าน หามาได้นะครับนำมาผสมเป็นโลหะนี่คือแค่โลหะที่ที่ใช้ปั๊มในรุ่นนี้นะครับ ก็ก็โหดแล้วนะครับ ยังมี พิธีกรรมที่จะ ทำ ต่างๆเนี่ยแบ่งออกเป็นสามพิธีกรรมนะครับ พิธีกรรมแรกเนี่ยคือ เป็นการเททองแบบโบราณนะครับตำรับสำนักวัดเขาอ้อนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ คือวัตถุมงคลออกปี สี่ห้า เนาะแต่ว่าเริ่มสร้างเริ่มแบบ ชนวนมวลสารเนี่ยปี สี่สี่ นะครับทำการปลุกเสกณสำนักวัดเขาอ้อ โดยมีพ่อท่านกลั่น พล พออ่าแล้วก็ขุนพันธ์นะครับ มีอาจารย์ฉันฉันทิพย์ มีอาจารย์ประจวบคงเหลือ นะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์ดังๆสายเขาอ้ออีกแปดรูปนะครับ ร่วมกันประกอบพิธีซึ่งในวันพิธีมหามงคลครั้งนั้นน่ะเกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์นะครับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของ คนทั่วไปที่มาร่วมพิธีนะครับ ในพิธีเททองดังกล่าวเนี่ย มีฝนตกลงมาหนักเหมือนกับฟ้ารั่วนะครับแล้วก็ จดจนเลิกพิธีเททอง เสร็จเนี่ยฝนก็หยุดตกนะครับ ก็คือหมายถึงว่าก่อนพิธีเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็พอถึง เลิกพิธีเนี่ยฝนก็หยุดตกเลยนะครับ ซึ่งแบบเป็นอัศจรรย์มากว่าเป็นแบบ เหมือนเป็นการเปิดฤกษ์นะครับในการทำพิธีครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ในครั้งที่สองเนี่ยใน เป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับในวิหารวัดพระหลวงนะครับ ในพิธีกรรมครั้งที่สองนะครับประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกณ พระวิหารหลวงวัดมหาวัดพระธาตุวรวิหารนะครับ ก็คือวัด ใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยเนาะซึ่ง ขุนพันธ์เนี่ยนะครับได้กำหนดฤกษ์ไว้วันในวันพฤหัสบดีที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ เวลา เก้าโมงสิบเก้านาทีนะครับโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วทั้งภาคใต้นั่งปกบริกรรมคาถานะครับ แล้วก็มีขุนพันธ์นะครับเป็นประธานฝ่ายจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ร่วมกับพระอาจารย์ฉันทิพย์นะครับแล้วก็ พระอาจารย์ประจวบคงเหลือนะครับ แล้วก็ในส่วน ครั้งที่สามนะครับพิธีกรรมครั้งที่สามเนี่ยประกอบพิธีเบิกถ้ำ ปลุกเสกภายในถ้ำ ฉัตรทันนะครับ สำนักวัดเขาอ้อนะครับก็คือถ้ำที่ใช้ประกอบพิธีกรรมของวัดเขาอ้อนะครับแล้วก็ โดยมีขุนพันธ์เนี่ยครับได้กำหนด พิธีเลิกไว้ในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ เลิก เก้าโมงสิบเก้านาทีอีกแล้วนะครับโดยมีพระเกจิชื่อดังสายเขาอ้อนั่งปกปลุกเสก และขุนพันธ์ และพระอาจารย์ฉันทิพย์แล้วก็ พระอาจารย์ประจวบคงเหลือนะครับร่วมกันเป็น บัณฑิตเจ้าพิธีกรรมจะเห็นว่า ปลุกเสกพร้อมกันสามครั้งแล้วนะครับแล้วก็ สีผึ้งที่บรรจุด้านในอ่ะก็เชื่อกันว่าเป็น ขุนพันธ์ท่านเป็นคน เอ่อเรียกครับ ทำพิธีกวนสีผึ้งนี้เองนะครับ สำหรับรูปลักษณ์ของเหรียญด้านหน้าเป็นพระปิดตาพังพระกาฬเนี่ยนะครับ มีทั้งแบบ เนื้อทองแดงธรรมดานะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นกระไหลทองลงยา นะครับลงยาตามสีประจำวันเกิดเนาะที่เห็นเนี่ยนะครับ อันนี้คือ สภาพเดิมมากๆส่วนใหญ่จะเจอแบบว่าสีผึ้งล้นออกมาแล้วกลายเป็นสนิมเขียวนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นสภาพเดิมจริงๆนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ชมเอ๊ะผมซูมเฉยๆก็พอเนาะ อ่า เนี่ยครับ นี่เป็นสี ลงยาประจำวันเกิดครับอาจจะทุกท่านลองดูสีที่ลงยานะครับเพราะว่าอนาคตผมไม่รู้ว่า อาจจะมีการทำ ปลอมแปลงแล้วก็ คือ ของแท้แหละแต่ว่าไปลงยาไปชุบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ลองดูกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็น องค์พ่อปู่ฤาษีนะครับที่เป็นบรมครูของวัดเขาอ้อนะครับ แล้วก็เป็นปีนักษัตริย์นะครับด้านหน้าเป็นประจำสีประจำวันเกิดด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์นะครับ แต่ด้วยที่ความที่ว่า องค์พ่อปู่ฤาษีเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับก็เลยแบบ บางทีโดนกระแทกโดนอะไรตอนที่จังหวะวางเงี้ยครับแต่นี่คือกระแทกมาแต่เดิมนะเพราะว่า กระไหลไม่ได้หลุดเลยนะครับอันนี้ถือว่าเหรียญสภาพแบบสวยมาก นะครับ สวยงามจริงๆ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือขององค์พระปิดตาเอ่อขวามือขององค์พระปิดตาพังพระกาฬนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า ตำแหน่งต่อโค้ดเนี่ย ท่านฟิกหมายถึงว่าท่านกำหนดว่าจุดนี้หรือเปล่าเพราะว่า ผมก็ ถ้าลงยาเนี่ยผมอยู่ตลับเดียวจริงๆนะครับโค้ดเป็นโค้ดนะโมอย่างเงี้ยครับ โค้ดนะโมคืออะไรคือ เหมือนหัวเม็ดนะโมที่ทางภาคใต้นะครับ ถือว่าเป็นของขลังกันนะครับทีนี้ มาเปิดดูด้านในกันดีกว่านะครับ เปิดได้ไหม อนุญาตมอง เองนะครับไม่อยากมองผ่านกล้อง เดี๋ยวจะหลุดร่วงฮะเปิดได้ นี่ครับ ด้านในของฝาก็เป็นหลังแบบนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับเนื้อสีผึ้ง ไหวเนื้อสีผึ้งเนี่ย ส่วนตัวสีผึ้งนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับก็คือ อ่า เป็นสีผึ้งที่ องค์ขุนพันธ์นะครับได้หุงในพิธีเททองในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าสี่สี่ นะครับก็คือในพิธีที่หนึ่งที่ผมได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับ โดยมีพ่อท่านกลั่น แล้วก็ขุนพันธ์แล้วก็อาจารย์ประจวบคงเหลือนะครับร่วมพิธีนะครับส่วนผสมหลักที่ได้ก็คือ อ่าขี้ผึ้งนะครับที่ได้จากต้นรักซ้อน ต้นมะยม และต้นไม้ที่มีนามมงคลต่างๆนะครับทำเป็นเคล็ดโดยมอบให้กับสาวพรหมจรรย์ แล้วขอซื้อมานะครับ แป้งหอมขอจากสตรีผู้มีนามเป็นมงคล น้ำมันจันทร์ที่ท่าน ที่ท่านขุนพันธ์นะครับได้มาจากหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อ ในคืนจันทร์เพ็ญ ผงมหาว่านผงอิทธิเจน้ำมันหอมเก้ากลิ่น จากสตรีชื่อจำปี จำปามะลิกุหลาบลำดวนกันนิกา พุทธชาติสายหยุด และอุปกรณ์การหุงเนี่ยครับประกอบไปด้วยหินเขา หินยอดเขาอ้อนะครับสามก้อนลงวางอักขระวางเป็นสามเส้านะครับ สำหรับวางกระทะลงยันตามตำราเขาอ้อ ไม้ฟืนสำหรับทำ เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยครับคือไม้มะยมรากรักซ้อนนะครับ แล้วก็ไม้คูนไม้มะลุม ไม้พุทธา ไม้ฟืนทุกชิ้นเนี่ยครับลงอักขระวางเป็นสามมุม ไม้พายกวนสีผึ้งสองอันเนี่ยทำจากไม้รักนะครับแล้วก็ไม้มะยม ลงอักขระเมตตามหานิยม ในตลับมีเหรียญหลวงพ่อทวดและเหรียญนอโม ด้านหลังเป็นรูปฤาษีบรมครูวัดเขาอ้อนะครับก็คือ นี่ครับผมถึงบอกว่าอันนี้คลาสสิกจริงๆนะครับคือเข้มขลังจริงๆทั้งตัวตลับทั้ง เหรียญที่ฝังเม็ดแตงที่ฝังทั้งสีผึ้งเนี่ยคือแบบไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูเนื้อของเหรียญเอ้ยเนื้อของ อ่าสีผึ้งกันดีกว่านะครับ อมเขียวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มีเหรียญอยู่สองเหรียญมีสองกล้องดีกว่า อันแรกเป็นนะโมนะครับ อันที่สองเป็นหลวงปู่ทวด นะครับ เนื้อชนวนในพิธีกับพิธีก็คงน่าจะเป็นแบบพิธีเดียวกันนะครับ สีผึ้งนี่เขียวเลยเนาะแล้วก็ รอบๆนะครับก็เป็นสนิมเขียวนะครับ อยู่ตามโลหะนะครับ กลิ่นนี่หอมมากนะครับอ่ะลองส่องดูเนี่ยไม่รู้จะส่องได้เปล่านะลองดูเนาะ ส่องมาได้อย่าว่ากันนะโอ้ เดิมน่าจะเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับแต่ว่า โดนสีผึ้งเป็นสนิมไปหมดละ น่าจะซูมมากไป อืมครับ เนื้อของสีผึ้งก็จะอม เขียวๆเงี้ยนะครับ แห้งผิวหน้านี่แห้งแล้วเพราะว่า พระอืมปีสี่ห้านี่ก็เกือบจะยี่สิบปีเนาะ โอ้เห็นชิ้นว่านเห็นอะไรนะครับเข้าใจว่าเป็นสีผึ้งที่ท่านกวนเองเพราะว่า เห็นมีมวลสารมีอะไรอยู่นะครับ จุดจุดดำๆมีอะไรเพราะว่าถ้าสีผึ้ง ตลาดจะไม่ได้มีแบบมวลสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คลาสสิกจริงๆนะ ถือว่าเปิดให้ดูเป็นประวัติศาสตร์นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตจบ ตลับสีผึ้งนะครับ เรื่องพุทธาคมเขาอ้อนะครับปีสี่ห้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดชอบใจและชอบแบบว่าเอ้ยโหมาเปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยสดๆนี่สุดยอดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมก็ จะหาทั้งวัตถุมงคลทั้งเครื่องรางมาฝากทุกท่านกันนะครับสำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ